เดินใกล้จังไปวนมารอบนึงก่อน
อ๋อ
ใช่
เอาเปรียบเพื่อนเหรอ
ใช่เอาเปรียบเพื่อน ม้วนหน้ามา
ถ้าหนูม้วนหน้าปิงปองต้องม้วนหลัง
ได้
หนึ่งสองสาม วายโดนหลอกวาย
ว้า ว้า
โห
ว้า
มึง นักไหลกูหลุดเลยอ่ะสปิริตอ่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะปิ
ะ
ะ
งปองมาค่ะ
เจนนี่ด้วยค่ะ
คุณยายมานะคะนี่คือทอล์กกะเทยวันนี้มันมีลักษณะเหมือนจะสามารถเป็นพริตตี้งานมอเตอร์โชว์ได้เลย
ใช่ไหนมึงลองพูดในส่วนของยานยนต์นวัตกรรมใหม่
ในส่วนของยานยนต์วัฒนธรรมวัดอะไรนะ
มานั่งเถอะ ไปขายขนมลาเถอะ
นะอ้าวก็เริ่มที่จะเล่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของกินเหมือนกัน
นั้นฟังได้เลยในวันก่อนค่ะวันก่อน เรื่องมันเป็นไงอ่ะ
สะเทือนใจเป็นเรื่องสะเทือนใจอีกแล้ว
อีกแล้วหมอยายชอบมากับเรื่องน่าหดหู่
มันเกี่ยวข้องกับมิจฉาชีพเป็นอย่างนี้นิดนึงด้วยเรื่องนี้
หรอ
ยายคงไปเจอมาเยอะแล้วสิ
ใช่ก็คือว่าเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
อืม
ฉันน่ะ มีงานต้องไปงานเลี้ยงช่องวันงานเลี้ยงปีใหม่ช่องวัน
อืม
ฉันน่ะไปนั่งทำงานอยู่คอมมอนก่อน
อืม
ก็กะว่าทำงานเสร็จแล้วถึงเวลานัด 2 ทุ่มก็ไปใช่ป่ะ
อืม
แล้วเพื่อนน่ะโผล่มาก็เลยเริ่มกินไปตั้งแต่แบบ6 โมงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอ2 ทุ่มนัดเวลามันก็มีความแบบประมาณหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยปรากฏว่าก็ไป
อ่า
ที่ช่องวันจัดอยู่ตรงโชว์ดีซีจากคอมมอนไปช่องก็แป๊บเดียวไอ้เรากลับว่าแป๊บๆแต่ว่ามันของฟรีเนาะเขามีน้ำใจให้แล้วว่าจะรับมานิดหน่อยมันก็ดูเสียมารยาทอะไรเงี้ย
อืม อ่า อ่า
ก็เลย ไม่ใช่ว่ากินใช้คำว่า จน
ยัด
<laughs> เสร็จปุ๊บก็จะกลับมาตรงคอมมอนคราวนี้พอกลับมาเนี่ยปกติจะเรียก Grab แต่วันนั้นมันไม่มี Grab แต่ว่ามันมีพี่วินมอเตอร์ไซค์อยู่คนหนึ่งอยู่หน้าห้างพอดีตกลงราคา70 บาท ก็ไปถึงลงไปปุ๊บก็คือวิ่งเข้าไปหาเพื่อนแล้วเพราะว่ามันเครื่องมันติดมากแล้วอะ
อืม
แล้วก็ค่อนข้างนวมไปแล้วแล้วนั่งเอาอักต่อสักแป๊บหนึ่ง อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของมิจฉาชีพอะเธอจะบอกว่าก็มีคนมาเดินเข้ามาแล้วก็สะกิด
อืม
ป้ายยายเหรอ
ฉัน ไม่มาสะกิดบอกว่าออกไปด้านหน้านิดนึงมีคนมารอพบ
อืม
ก็คือออกไปปุ๊บก็คือเป็น พี่วินคันเมื่อกี้
อืม
กับตำรวจ
อืม
แล้วก็บอกว่าเมื่อกี้ พี่ไม่จ่ายเงินผม คือมันติดที่ใส่แกร็บอะ
เออ
ที่ลงแบบมันตัดบัตรใช่ปะ
มึงลง เออ
ลงแล้วก็เดินเข้าลงแล้วไปเลยว่ามันตัด
เออ
เออเออ
ไปแล้วแต่เนี่ยลืมไงว่านั่งวินมา
อืม
แล้วก็ติดนิสัยว่าลงแล้วก็ตัวปลิวไปเลยเหมือนเขาก็เรียกแล้วก็ไม่ฟังอะไรเงี้ยเพราะ
ใช่
อืม
ใจมันพุ่งไปหาเล่าแล้วอะ
เออ
ก็ยายไปทำกับเขาอย่างนั้นก็สมควร
โอ้ นี่แบบฉันนักเก่าขอโทษเพราะว่าอันนี้คือไม่ได้ตั้งใจจริงๆเนี่ย
เออ
แต่เขาไม่ได้จะมาแจ้งจับนะแค่บอกว่าไม่รู้จะไปตามยัง
อืม
เขาให้
ไง
อืม
มาช่วยไกล่เกลี่ยให้เฉย
ก็ไม่รู้จะไปทางก็เลยไปไม่รู้จะไปให้ใครช่วยก็เลยไปให้ตำรวจ
เออ
ๆช่วย
ช่วย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มิจฉาชีพที่กล่าวตั้งแต่ต้นก็คือกูเอง
ยายค่ะ
อีกลัวด้วยว่าเออมึงไปเจอใครมาอีกอ๋อเดี๋ยวนี้มึงเป็นเองแล้วเหรอ
เป็นเองไม่อย่างดีอย่างน้อยเมื่อเกิดเรื่องนี้เนี่ยมันจะได้ตระหนักว่าครั้งต่อไปอ่ะถ้าไม่ได้เรียกแกแบบเป็นวินพิมพ์วินอ่ะอาจจะต้อง
มีสตินิดนึง
ชะงักสตินิดนึงแต่ทำไงวะกูไม่เห็นยายมีสติหรอก
นั่นเอง
ไม่เคยเดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวก็มีอีกอะ
มีอีก
ไปเป็น
อ่ะไม่เป็นไรถ้ามีอีกก็ขอโทษเขาแล้วก็เอาเรื่องมาเล่าต่อในวันก่อนค่ะวันก่อน
ชาย ยา